Three, two, one.
สวัสดีเพื่อนๆชาวชิบหายยานยนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพามารื้อไฟท้าย ของเจ้า astna นะฮะมาทำสี ว่าจะพ่นรมดำใหม่นะ อันนี้ผมก็ขัดออกแล้ว ขัด ตอนแรกพ่นไว้แล้วคราวนี้มันมันถลอกนะมันเป็นสีแบบลอกได้นะครับผม เป็นสีโปร่งแสงลอกได้ เอาละครับตอนนี้ก็แกะออกมาหมดแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะได้ทำความสะอาดมัน แต่จริงๆอันนี้ก็ทำความสะอาดมาแล้ว รอบหนึ่งแล้ว ก็จริงๆก็ อันนี้ก็พ่นได้เลยนะแต่เดี๋ยวกะว่าจะ ไปหาแดดสักหน่อยก่อน ตากแดดนะเพราะยังมีความชื้นของน้ำอยู่นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวพ่นไปแล้วมันจะกลายเป็นตะปุ่มตะปำนะ ตอนนี้ไหนๆก็รื้อมาแล้วนะฮะผมก็ ทำมันใหม่ทีเดียวเลย เพราะว่ามันก็มีรอยขีดข่วนมีรอยถลอกนะ สีที่เราจะใช้นะครับผมมันคือสียี่ห้อนี้ฮะ เลส อ่านว่าอะไรวะเลน ยี่ห้อนี้นะ อ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราเริ่มจาก นี่ก่อนเลย ป้ายตรงกลาง สีก็ใกล้จะหมดแล้วแต่คิดว่าน่าจะพอนะฮะเพราะใช้ไม่เยอะนะพ่นบางๆพอ เดี๋ยวมันมืด โอเค รอบหนึ่ง นะ ผมทางขวาก่อน ก็มาโคมซ้าย อย่างละรอบก่อนนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวมารอบสองต่อนะ จะไม่พอเอาแล้วเนี่ย กะจะกบคำว่าสามสองสามไป ลองดูแต่ด้านหน้าน่าจะพอได้แล้ว ไฟไฟหลี เอาละมาต่อกันที่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก่อนแล้วกัน ซ้าย โอเคเสร็จแล้วนะครับผม ก็ได้แค่นี้นะ แต่น่าจะต้องเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วไม่ค่อยสว่างเลยฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ